ทนายเจมส์รับเรื่อง ใหม่ดาวิกาส่งหลักฐานมาให้แล้วเรียกจิกคำหยาบรอรับหมายศาลเลย วันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 จากกรณีดราม่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบนแม่หยัวเป็นที่ถกเถียงกันสนั่นโซเชียลจนขึ้นเทรนด์ X อยู่หลายวัน ลุกลามไปถึงนักแสดงนำของเรื่องอย่าง ใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่เธอก็เจอกระแสดราม่าถล่มหนัก จนใหม่ดาวิการรับไม่ไหวจนต้องให้ทนายความมาช่วยดำเนินคดีกลุ่มคนที่โพสต์ด่าแบบหยาบคาย พร้อมทั้งใหม่ดาวิกายังได้โพสต์อีกว่าจะนำเงินที่ได้จากการฟ้องร้องไปช่วยเหลือสัตว์อีกด้วย ล่าสุดทนายเจมส์นิติธรแก้วโตได้ให้สัมภาษณ์กับทางนายเอ็นเตอร์เทนระบุว่าใหม่ได้มาปรึกษาเรื่องคดีกับตนเมื่อคืน อย่างที่ทุกคนทราบว่าใหม่โดนมาทุกกระแสดราม่าแต่ใหม่ก็ไม่เคยลุกขึ้นมาฟ้องเพราะใหม่คิดอยู่เสมอว่าตนเองเป็นบุคคลสาธารณะย่อมมีคนวิพากษ์วิจารณ์แต่กรณีนี้มันเลยเถิดมากเกินไปจริงๆใหม่พยายามอธิบายแล้วก็ยังมีคนมาตามด่าคือต้องชี้แจงก่อนว่า นักแสดงไม่ได้รู้เห็นในทุกฉากรู้เฉพาะภาพรวมเรื่องและฉากที่ตนแสดงในเมื่ออธิบายแล้วก็ยังมีคนมาตามด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายครั้งนี้จึงไม่ขอยอมซึ่งใหม่ได้ส่งหลักฐานบางส่วนมาให้ทนายเจมส์แล้วมีหลายสิบข้อความเลยบางข้อความก็เข้าข่ายความผิดฐานหมิ่นประมาทอาทิ มีคำว่าสันดานแต่บางข้อความเข้าข่ายความผิดฐานดูหมิ่นอาทิเรียกจิกหมายว่าอีแต่ยังบอกไม่ได้มากเพราะตนยังไม่ได้ดูทั้งส่วนจะตามสืบตัวตนว่าใครเป็นคนโพสต์นั้นคงต้องใช้เวลาเพราะบางข้อความคนโพสต์ก็ทำการลบ account ไปแล้วถ้าทำการสืบทราบตัวตนได้เมื่อไหร่ก็จะดำเนินการฟ้องและส่งหมายศาลไปที่บ้านเลยสำหรับโทษในมูลความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานั้นจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 200,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนความผิดฐานดูหมิ่นนั้นจำคุก1เดือนและปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ดาวิกาโฮเน่เกิดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2535 ชื่อเล่นใหม่เป็นนักแสดงนางแบบและนักร้องลูกครึ่งไทยเบลเยียม อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระเธอโด่งดังจากภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงเธอได้รับรางวัลหลายรางวัลจากผลงานของเธอได้แก่นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากงานรางวัลภาพยนตร์ไทยชมรมวิจารณ์บันเทิงนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม2ปีติดต่อกันจาก รางวัลสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยและนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ 25 จากภาพยนตร์เรื่องฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอในปี 2566 เธอได้รับรางวัล Best Global Teleplay Leading Actress จาก Global Art and Television Heading Award ครั้งที่ 36 ดาวิกาเกิดมามีพ่อเป็นชาวเบลเยียมและแม่ชาวไทยในกรุงเทพมหานคร สำหรับชื่อเล่นของเธอคือใหม่ตั้งตามชื่อของใหม่เจริญปุระนักร้องนักแสดงหญิงชื่อดังชาวไทยพ่อแม่ของเธอหย่าร้างกันเมื่อเธออายุเพียง10 ขวบจากนั้นแม่และน้าสาวก็เลี้ยงดูเธอมา ในพ.ศ.
2557 ดาวิกาซื้อบ้านหลังจากที่พ่อของเธอเกษียณอายุงานเพื่อให้เขาและครอบครัวใหม่มาอยู่ในประเทศไทย ดาวิกามีพี่สาวชาวเบลเยียมต่างมารดาสองคน ชื่อเอเลนาและดาวิเนียทั้งสองสมรสแล้วดาวิกามีหลานหลายคน หนึ่งในนั้นชื่อโจเซปายชาลอตลีไคลส์เป็นบุตรสาวของดาวิเนียและเป็นนางแบบ